ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสู่บูธของโรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยานะคะ โรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยาเราดำเนินการพัฒนาหลักสูตรฐานศึกษา และรายวิชาเพิ่มเติม เพื่อรองรับในเขตพื้นที่พัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC มาโดยตลอดนะคะ โดยในวันนี้นะคะในการจัดนำเสนอผลงานของเรานะคะ จะมีด้วยกัน2อุตสาหกรรมค่ะนั่นก็คืออุตสาหกรรมดิจิทัลและอุตสาหกรรมการแปรรูปอาหารนะคะ
และนี่ก็คือผลงานนวัตกรรมของเรานะครับ โคมไฟโซลาร์เซลล์ ซึ่งได้จากรายวิชาพลังงานทดแทนและการใช้ประโยชน์ครับ โคมไฟโซลาร์เซลล์นี้ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า และการได้รู้ถึงการกักเก็บพลังงานไฟฟ้าไว้ในแบตเตอรี่ ซึ่งทำให้ไฟติดในตอนกลางคืน โดยไม่มีแสงอาทิตย์ครับ
นอกจากนี้นะครับ พวกเราได้เรียนรู้ในการต่อแผงวงจรเบื้องต้น และได้รู้สัญลักษณ์ทางไฟฟ้า และการออกแบบเบื้องต้นด้วยครับ
และนี่คือชิ้นงานของเราจากรายวิชาอุตสาหกรรมดิจิทัล ตัวบ้าน Internet of Things หรือบ้าน IoT ของเรานะครับ บ้าน IoT ของเรานั้น เราจะใช้ระบบของเซนเซอร์ Light Sensor เป็นเซนเซอร์รับแสงที่ใช้ในการรับค่าของแสง เมื่อค่าของแสงต่ำกว่า 30 หรือน้อยกว่านั้น ตัวไฟบ้านจะทำการเปิด ส่วนอีกส่วนหนึ่งของเราคือตัวของระบบอินเทอร์เน็ตที่จะใช้ในการคิดไบต์ IoT ซึ่งตัวของระบบนั้นสามารถใช้งานได้เมื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วเท่านั้นนะครับ
ค่ะ โรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยานะคะ ได้จัดแผนกการเรียนคหกรรมในระดับชั้นม.ต้น ที่เกี่ยวข้องกับการแปรรูปอาหารไว้ในรายวิชาเพิ่มเติม เช่น เบเกอรี่เบื้องต้น เบเกอรี่สร้างสรรค์ และนวัตกรรมที่เกี่ยวกับการแปรรูปอาหารค่ะ ส่วนในระดับชั้นปวช นะคะ ก็จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เกี่ยวกับการแปรรูปอาหารไว้ในรายวิชาเพิ่มเติมเหมือนกันค่ะ เช่น องค์การวิชาชีพค่ะ และสาเหตุที่ใช้กล้วยในเป็นวัตถุดิบหลักนะคะ เพราะว่าโรงเรียนของเรานะคะ ได้เรียนบูรณาการเกี่ยวกับกล้วย ในทุกระดับชั้น เพื่อแก้ปัญหากล้วยล้นตลาดค่ะ ราคากล้วยตกต่ำและยังเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนของเราด้วยค่ะ ดังนั้นจึงเกิดการแปรรูปอาหารเกิดขึ้นนะคะ ที่เปลี่ยนจากกล้วยธรรมดาให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนเราค่ะ
เค้กคลีนหรือเค้กจากกล้วยน้ำว้า คือการนำวัตถุดิบจากธรรมชาติที่ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีการแต่งกลิ่น ไม่มีสีผสมอาหาร และไม่มีน้ำตาล เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพค่ะ บานาน่าแยม คือการนำกล้วยน้ำว้าและมะเขือเทศ มาแปรรูปผสมกับน้ำมะนาว น้ำตาลทราย ผงอบเชย แล้วนำมากวนจนได้เนื้อแยมค่ะ คุกกี้กล้วยน้ำว้า คือการนำกล้วยน้ำว้ามาแปรรูปโดยการทำขนมอบค่ะ
กิจกรรมนี้ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงความสามารถ ความถนัด และความชอบของตัวเองทำให้เราสามารถนำไปประกอบอาชีพ และเสริมสร้างรายได้ต่อไปได้ครับ
พวกเราโรงเรียนบ่อทองวงจันทร์วิทยาขอขอบคุณครับ